กน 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 แล้วเอาลงเลยนะเจ้าปี้น้อง บ่อั้นมันจะส้มนะเจ้า งวมแม่
นี่ เหมาะกั๋นละ
โอ้
ป้าได้มานี่
ล่ะ งวม
อ๋อ นึกว่าบ่ฮู้จัก ฮู้จักเอ๊ะ
<laughs> เออ
นึกว่าบ่ฮู้จัก
วันนี้ป้าจะส้างวมล่ะ
ใจ้แล้วนี่ก็ส้างวมเหมือนกั๋น
โอ้โห ไป เดี๋ยวเฮาไปเตรียมไปเด็ดอะหยังเรียบร้อยก่อนป้า เฮ้ เลี้ยงเป๋นแลบก่อนเลยป้า
ใช่ สะดวกในก๋านซอยเจ้า
เรียบร้อยแล้วเจ้าป้า โอ้โห หมดแล้ว ได้ก๋องจัดใหญ่เนาะ ไป เฮาไปเตรียมเครื่องกั๋นเจ้าปี้น้อง เจ้าปี้น้อง เฮามาผ่อกั๋นเจ้าว่าเฮาต้องเตรียมเครื่องหยังพ่องเจ้า ส้างวมนะเจ้า ก็จะมีพริก หอม กระเทียม ทุกอย่างเผานะคะ แล้วก็ข่า มะแข่น แล้วก็วันนี้ข้าเจ้าจะใส่ป๋าดุกย่างนะเจ้า แล้วก็หอมผักชี ขาดบ่ได้นะเจ้า ก็คือน้ำปลาร้าปรุงสุก อ้าว หูดไปเลยเจ้า พริกเผาเจ้าปี้น้อง รูดใส่ไปเลย
ตามด้วยมะแข่น
มะแข่น ตามไปด้วยข่านะเจ้าปี้น้อง อ้าว ตามไปด้วยกระเทียมกับอันหอมเผานะเจ้าปี้น้อง อ้าว
พอแหลกแล้วเนี่ย
พอแหลกแล้ว ใส่เข้าไปเลยเจ้าปี้น้อง ป๋าดุกย่างเจ้า ตามไปด้วยผงชูรสนิดหน่อย เจ้า ได้แล้วเจ้าปี้น้อง เดี๋ยวเฮาไปผัดน้ำพริกกั๋นเลยเจ้า ใส่เข้าไปเลยเจ้า โป๊ะ แน่ ผัดน้ำพริกหื้อหอมก่อนนะเจ้าปี้น้อง
เข้าฮูดังละ
หอมเข้าฮูดังแล้ว ทีนี้เฮาก็ต้องใส่ปลาร้าปรุงสุก น้ำปลาร้าปรุงสุกเข้าไปเลยนะคะ
หนึ่งทัพพีก่อนครับ
สอง
เดี๋ยวคั่วให้หอมก่อน โอ้ หอมกลิ่นห่าเข้าฮูดัง
เจ้า ผัดน้ำพริกหอมดีแล้วนะเจ้าปี้น้อง เราก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อย พอคลุกคลิก ทีนี้เดี๋ยวเฮาก็รอน้ำเดือดก่อนนะเจ้าปี้น้อง แล้วก็ใส่งวมลงไปนะเจ้า น้ำเดือดตะหลั่นตะหลั่น ป้าใส่ลงไปเลยเจ้า งวมเจ้า งวม ตามไปด้วยหอมผักชีเลยนะจ๊ะ กน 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 แล้วเอาลงเลยนะเจ้าปี้น้อง บ่อั้นมันจะส้มนะเจ้า งวมแม่ <laughs> ใจ้ก่อป้า
ใช่
โดนความร้อนมากเดี๋ยวเปรี้ยวนะคะ
หมอกมันสลบ จะสลบ โอเค สลบแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน
อ้าว สลบแล้วแหละป้า
โอเคละ
โอเคแล้วก็ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
เหมาะก่อ
เหมาะกะ โอ้โห เจ้าปี้น้อง เฮาไปจิมส้างวมกั๋นเจ้า ผ่อหน้าต๋าเจ้าปี้น้อง
เข้มข้นเจ้า เข้มข้น
เข้มข้นเนาะ หน้าต๋าน่ากิ๋นนะเจ้าปี้น้อง มา ป้าล่ม เปิดพิสดาร
มา
อร่อยจริง
นี่เอา กำ
เจ้าปี้น้อง
กำหลวงๆ ใหญ่ๆ
<laughs> ผักเผ็ดนะเจ้าปี้น้อง มา
ยัดไปเลยเจ้า เต็มปากมันจังลำ
ลำใจ้นะ ต้องมีต้องหนักมาโอด บ้านเฮาก็โอดน่ะเนาะ จะมูมน้ำน้อยนะเจ้าปี้น้อง กิ๋นเรียบร้อยมันบ่ลำเนาะ ต้องกิ๋นมูมน้ำน้อยเจ้าปี้น้อง อร่อยจริง ป้า
หอมแดง หอมแดง
นี่ อันนี้ผักกาดน้อยในสวนป้าล่มนะเจ้า
ก่ำลังขึ้นเจ้า อยากกิ๋นแก๋งหยัง ผักกาดน้อยต้องบอกเลย ยากหื้อพอ
ก็ผักกาดน้อยก็เหมาะนะ อร่อย เหมาะ ลำ เจ้าปี้น้อง มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ลำ ลำเจ้าปี้น้อง โอ้โห นัวขนาดเน่อ
กับหยังกับปึ้ง เดี๋ยว ไปปากับหอม
ต้นหอม
หอมน้อย หอมน้อย
ต้นหอมเจ้าปี้น้อง อร่อยจริง
หอมน้อย นี่
<laughs> มากอะ
เพิ่มความหอมแหม
อร่อยเนาะ
หอมน้อยเจ้า
ถ้าเป๋นหอมน้อยแบบเม็ดๆ นะ เหมาะเนาะป้าเนาะ เม็ดผักชีบ้านเราอะ
ตี้มันแก่จ๋นเป๋นเม็ดแล้วแต่บ่แข็ง
ใจ้ ใจ้ เหมาะขนาดป้า กับหอมเจ้าปี้น้อง
อู้เถิงหอมน้อยจะนั้นนี่ บ่มีขายเนาะ เขาบ่ขายเนาะ นอกจากเยียะกิ๋นเอง
หอมน้อยจะนั้น พันธุ์ทางนี้ไม่มีป้า ผักชีอะ
หอมน้อยเมียง
ใบน้อยๆ ใหญ่ๆ น่ะเนาะ มันเฮาเนาะ ต้องมีจิมี
หอมแดงเจ้า
เจ้าปี้น้องหม้อ
เบิ่ง เอาผักเผ็ดใส่ไปตวยดู เพิ่มความแซ่บ
ผักเผ็ดนี่มันเข้ากั๋นนะป้าเนาะ กิ๋นแล้วมันเด้าลิ้น แล้วก็อันงวมมันก็ซบน้อยๆ มันเข้ากั๋นกั๋นนะ ลำลำฮะ
ถามไทยเขา เขาฮ้องว่าส้มยวมอี้ละ
เหรอ
แต่เขาบ่กิ๋นนะ
ล่ะ
เขาถามเจ้าบ้านเปิ้นว่าขึ้นต๋ามป่าแล้วเปิ้นบ่กิ๋น เนี่ย ฮ้องส้มยวมเหมือนกั๋นเนี่ย แต่เขาบ่กิ๋น
เปิ้นบ่เกยกิ๋น เปิ้นบ่ฮู้ว่ามันลำเนี่ย
<laughs>
โอ้ จะนั่นก็บองขอมาขายเฮากับป้า เก็บมาขายเฮา ส้มยวมแน่
ในป่าในเขาปู้นนะ ป่าลับๆ ตี้เคยมีนะ
ถูก มันขึ้นต๋ามป่า ว่าพี่น้อง ผักกาดน้อยเจ้า เพราะว่ามันกลิ่นมัน ไม่ใช่กลิ่น หมายถึงรสมันเปรี้ยว เขาเลยฮ้องส้มยวมเหรอ
ใช่ ส้มยวม
เป๋นจะนั่นเนาะปี้น้องเนาะ มันทำกับงวมเนาะ
ผักกาดน้อยฝีมือแม่ป้าสักกำเด้อ
ลำไหมป้า มา
มัน
ผักเผ็ดอะ เหมาะ อร่อยจริงๆ
กิ๋นผักเผ็ดกิ๋นไปกิ๋นมาเขาฮ้องว่ามันหยังก็มันเด้าลิ้นเนี่ยเนาะ <laughs> ส่าๆ แล้วก็เจ้ากับนี่ ส่าในปากละ ส่าพิษไว้เนี่ยละ เฒ่าแล้วบ่ส่าแล้วเนาะ
<laughs> แต่มันเข้ากับส้างวมแต่ป้า ผักเผ็ดนี่นะ
กิ๋นแล้วส่า
เนี่ยเข้ากับผักอื่นแล้วนะ ผักเขาว่านี่นะ
แม่ป้า แม่ป้าบอกถ้าใผตี้ชอบซ่าๆ นะ อันเนี้ยนะ กั๋นเด็ดไปจ้ะ ดอกมันเจ้า
ดอกมันเหรอ ผักคาดหัวแหวน มันเหมือนหัวแหวนนะป้าเนาะ
บางบ้าน
ผัดกะทิ อร่อยจริงๆ
เอ๊ะ มันเป๋นยาหยังก่อ อีหล่านี่
ผักกาดน้อย
ผักกาดหัวแหวนเนี่ยมันยาอะหยังก่อนี่ ยาสมุนไพรแนวไหนนี่ฮะ
ทุกชนิดแหละ
สรุป
จ๋ำบ่ได้
สรุปผักทุกชนิด สรรพคุณคนละอย่างละอย่าง
จ๋ำบ่ได้
บางทีก็สรรพคุณเหมือนกั๋นก็มีเนาะ
ผักทุกอย่างมันเป๋นยาน่ะเจ้า ปี้น้อง ทุกอย่างอะ แต่เฮายังบ่ฮู้ว่าอะหยังมันมีสรรพคุณหยังนะป้าเนาะ เพราะฉะนั้น คนสมัยก่อนน่ะ ตี้อายุยืนน่ะป้า อายุเป๋นร้อยๆ ปี๋ก็เพราะว่า
เปิ้นกิ๋นผัก
ชอบกิ๋นแกงผัก ข้างรั้ว ริมรั้วเนาะ ผักพื้นบ้านเนี่ยป้า
เนาะ
อย่างของเฮาเนี่ย มีตี้กับปลูกผักกิ๋นเองนะป้าเนาะ มันกิ๋นสบายใจอะ ผักกิ๋นเองเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีปลอดสารเนาะ ไม่มีสารพิษ
ต๋อนนี้ก่ำลังเหมาะเลยนะเจ้า นี่ผักกาดน้อยเขาเจ้าเนี่ย เหมาะ
อร่อย ป้าอิ่มแล้วนะเนี่ย
ก็อิ่มแล้ว ก่ำลังจะว่าอีหล้าอิ่มแล้วอีน้อ เดี๋ยวแกว่าป้าอิ่มก่อนผู้คลิป
เอาปี้น้อง ล้างท้ายเจ้า ลำ ลำเจ้าปี้น้อง เนาะ ใช่นะ
กับหอมแดงครับ
อร่อยจริงๆ คือหื้อมาก็ซดน้ำ กับน้ำเหมือนกั๋นป้า สะใจ๋ไป
ซดเข้าไปโลด ส้มจะเลาะอะไร
อร่อยอะ
ส้มแล้วมันหวานติดปากนะ
เปรี้ยวแล้วหวานติดปาก มันก็เหมือนมะขามป้อม
เออ ปากกำลัง
เหมือนมะขามป้อมอะ ส้มแล้วมันก็หวานติดปากเนาะ แต่อันนั้นน่ะกินน้ำแล้วหวานเลย
ตังหลังนี่เจ้าก็มะขามป้อม ใผใค่ได้ก็มาเอาได้เน่อ
ใค่ได้
มะขามป้อมเจ้าของ
ใค่ได้เม็ดก็ว่าใค่ได้เม็ด ถ้าใค่ได้เม็ดนี่ได้ก่ะ แต่ว่าถ้าใค่ได้เม็ดนี่ยังบ่ออกเดี๋ยว
เอาจากใจ๋ขายหน้าขายต๋าบ่ออกสักเตื้อหรอ
อ๋อ เป๋นจาใดป้าคลิป บ่ใจ้ ส้างวมป้าวันนี้เป๋นจาใดพ่อง
ลำเจ้า กำเมียงขนาด
ลำ น้ำเข้มข้นเนาะ
เจ้า
ส้างวมป้าลงวันนี้นะเจ้า ข้าเจ้าก็ว่าเหมาะลำ เปิงใจ๋นะเจ้าปี้น้อง
เปิงใจ๋ เปิงใจ๋
เจ้า ถ้าชอบก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแชนแนลครัวป้าป้าตวยนะเจ้าปี้น้อง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า